สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้กันนะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นคุณได้ไพ่กามเทพได้ไพ่ท้าวเวสสุวรรณและได้ไพ่เทพสุถือได้ว่ามีโอกาสที่ดีจังหวะที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้อย่างแน่นอนและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่จะมีการชี้ช่องคุณมีโอกาสที่จะเกี่ยวกับในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีหากงานที่มีปัญหาคุณจะหาทางแก้ไขปัญหาได้อย่างไม่ยากเย็นเลยทีเดียวในช่วงจังหวะเวลานี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยสักนิดนึงแต่รับรองได้ว่าโครงการใหญ่ๆก็จะสามารถคว้ามาได้อยู่ในมือนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ถือได้ว่าประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับอย่างยิ่งสิ่งที่คุณทำจะมีโอกาสได้แพร่กระจายไปในตลาดและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานในช่วงจังหวะเวลานี้หากคุณทำงานบริการหรือทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของแฟชั่นความสวยความงามอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับอีกทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณจะมีการวางเป้าหมายของการงานได้อย่างชัดเจนอาจจะสามารถลงหลักปักฐานได้อย่างไม่ยากเย็นเลยทีเดียวนะครับก็ถือได้ว่าเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยทีเดียวต่อไปเป็นในเรื่องของการเงินนะครับการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์นี้อยากจะบอกแบบนี้นะครับว่าการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นอย่างแน่นอนนะครับในช่วงจังหวะเวลานี้คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนขยันในการหาเงินหาทองเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเป็นคนที่มีความตั้งอกตั้งใจเป็นคนที่พยายามลงมือทำในทุกส่วนให้ได้ที่จะหาเงินหาทองหรือหาจังหวะหรือหาโอกาสที่เกี่ยวกับการเงินให้กับตัวคุณได้เป็นอย่างดีใครที่ทำงานประจำอยู่ก็มีโอกาสที่จะมีรายได้เสริมใครที่ทำงานเป็นโครงการหรือเป็นเจ้าของกิจการก็มีโอกาสที่จะได้สร้างไม่กล้าตัดสินใจอะไรอยู่บ้างขอให้คุณนั้นมีความตั้งอกตั้งใจมีความเชื่อมั่นในตนเองเชื่อได้ว่าการงานของคุณในช่วงนี้จะทำให้การเงินของคุณนั้นประสบความสำเร็จตามไปด้วยอย่างแน่นอนเพียงแค่ว่าบางทีคุณอาจจะไม่กล้าลงทุนหรือคุณอาจจะลังเลในเรื่องของความเสี่ยงทำให้การเงินของคุณนั้นในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการหาเงินในเรื่องของความขยันแล้วเชื่อได้ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นคุณจะได้เงินมาคุณมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองจากสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไม่ยากเย็นนั่นเองครับต่อไปเป็นในเรื่องของความรักคุณได้ไพ่หนุมานคุณได้ไพ่พระแม่คงคาและได้ไพ่เทพพุทธสำหรับคนโสดนั้นต้องบอกว่าช่วงนี้คุณเป็นคนที่เนื้อหอมอยู่พอสมควรทีเดียวเลยนะครับคุณอาจจะทำงานหาเงินตัวเป็นเกลียวเลยทีเดียวเขาเห็นคุณนั้นเป็นคนขยันเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะและคุณก็เป็นคนที่พูดเก่งคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่คุณถูกอกถูกใจอาจจะมีคนเข้าหาคุณมากเป็นพิเศษมีโอกาสที่จะได้พบรักใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้พบจากการที่คุณนั้นจะต้องไปพบปะใครสังสรรค์กับใครก็มีโอกาสได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นในเดือนนี้คุณและคู่ของคุณนั้นสร้างหลักฐานใหม่ๆย้ายที่อยู่ ย้ายแล้วพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีโอกาสที่จะสร้างครอบครัวให้มีความเป็นปึกแผ่นมากขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นจึงบอกได้ว่าความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้ถือได้ว่าโลกสวยงามเป็นสีชมพูเหมาะกับในเดือนวาเลนไทน์ในปีนี้เลยทีเดียวนะครับดังนั้นกล่าวโดยสรุปในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยต้องเรียกว่ามีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้ามีโอกาสที่จะได้รับช่องทางทางด้านการหางานใหม่ๆเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่งเกี่ยวกับการได้ผลประโยชน์ตอบแทนมากยิ่งขึ้นพยายามและแสดงฝีมือให้เต็มที่แม้กระทั่งในเรื่องของความรักมีโอกาสที่จะได้เดินทางร่วมกันมีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันมีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กันที่คุณนั้นปรารถนาหรือต้องการเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ